รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิอากาศในบ้านเรายังคงผันผวนค่ะ บางวันเย็นบางวันอุ่นขึ้นมา แต่วันนี้รู้สึกจะเย็นๆอีกแล้ว ก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะสำหรับในเรื่องของดวงชะตาราศีของใคร ถ้าหากว่าปีนี้เนี่ยอยากจะไปแก้ปีชงกันแล้วก็เรียนเชิญที่ศาลเจ้าพ่อทัพสำโรงเหนือที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ จะเป็นเรื่องราวอะไรบ้างนั้น วันนี้เนี่ยเรามีมาให้คุณผู้ชมได้ติดตาม และนอกจากนี้สาระอื่นๆ ก็นำมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นกันไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมสกลเดชนะได้นั่งอยู่พระคุณเจ้าพระอธิการศิวกรนะครับประภัสโลนะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดศรีสว่างอารมณ์นะครับนะครับเป็นเจ้าวาดที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับตำบลเชียงเพ็งนะอำเภอกุดจับจังหวัด อุดรธานีนะครับท่านใดที่จะเดินทางมากราบไหว้พระคุณเจ้านะครับที่เมตตาปราณีก็ขอเชิญนะครับและพระคุณเจ้ายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะร่วมด้วยช่วยกันนะครับพระอธิการศิวกรอย่างนี้เดี๋ยวสืบถามท่านนิดๆว่าภายในวัดอย่างนี้มีอะไรกันบ้างครับนมัสการพระคุณเจ้าครับผมบอกสื่อสักนิดครับ
ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายอาตมาภาพพระอธิการ ศิวกรประภัสโรเจ้าอาวาสวัดศรีสว่างอารมณ์ บ้านจุ่มตำบลเชียงเพ็งอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี มีความประสงค์ อยากจะให้ทางญาติโยมทั้งหลายที่ได้รับรู้รับฟัง ได้มาช่วยกัน ในการบำรุงพระพุทธศาสนาโดยการซื้อที่ดินถวายวัดจำนวน สองไร่สองงาน ด้วยราคา หก แสนบาท ได้เป็นหรือว่าตารางวาละหกร้อยบาท หรือว่าสามารถทำได้ตามกำลังศรัทธาของเรา ฝากญาติโยมทั้งหลายได้มาช่วยกัน เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาของเรา ก็ฝาก ญาติโยมทั้งหลายที่ศรัทธาในทางพระพุทธศาสนาของเราได้แวะเวียน กันมาเยี่ยมชม สถานที่ทางวัดของเราก็จะมีทั้ง ศาสนาโบราณ ที่เป็นของคู่บ้านคู่เมืองของเราไม่ว่าจะเป็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบ่อน้ำที่ใช้ใน การดำรงชีวิต ของบรรพบุรุษของเราตั้งแต่สมัยก่อน จะเป็นบ่อ บ่อน้ำโบราณ ที่ตอนนี้ก็ได้ทำการ ไว้สำหรับที่จะบูรณะ และก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ทางวัดได้สร้าง พ่อปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชเพื่อที่จะให้สาธุชนทั้งหลายได้เข้ามา กราบไหว้ขอพร ซึ่งได้ทำการ เสร็จสิ้น บวงสรวงเสร็จสิ้นแล้ว ขอให้ทุกคนเนี่ยได้มาแวะเวียนกันเข้ามา ขอพรต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดของเราก็มีหลากหลาย มีหลากหลายมี หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะทำ ในเรื่อง ศาสนสถานต่างๆหรือว่าของที่จะต้องใช้ ภายในวัด ในช่วงนี้ก็กำลังดำเนินการไป ไม่ว่าสิ่งที่มันขาดเหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือว่าอาคาร สำหรับปฏิบัติธรรม ก็ก็ยังไม่มี ก็ยังไม่มี ดังนั้นแล้วก็ถ้าสาธุชนทั้งหลายที่ ได้แวะเวียนกันเข้ามา ก็ขอให้ได้เข้ามาเป็น กำลัง เป็นกำลังได้มาช่วยกัน ดังนั้นทางวัดจึงขอ เรียนเชิญทุกๆท่าน ที่มีจิตศรัทธาได้มาร่วมกัน บริจาคคนละเล็กคนละน้อย เพื่อให้วัดวาของเราศาสนาของเราได้ เจริญรุ่งเรืองสืบไป ทางวัดก็ไม่มีอะไรมากตัวอาตมาก็ ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใด ทำสิ่งใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเป็นอยู่ การงานก้าวหน้าการค้าก้าวไกลทำสิ่งใดก็สำเร็จสำเร็จตามใจมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆท่านทุกๆคนเทอญ
สนับสนุนโดยผ้าอ้อมผู้ใหญ่เตียงผู้ป่วยนิสุกิเมดิคอล กล้อง ไอ พี เอ็น ดับเบิลยู พี แฮส เครื่องย่อยขยะเศษอาหารให้เป็นปุ๋ยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โครงการของตำบลข้อบือเราเนี่ยตอนนี้จะเป็นเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา แล้วก็เพิ่มเติม ความปลอดภัย ของประชาชนต่อไปเราก็จะมีโครงการเรื่องกล้องวงจรปิด ที่กำลังจะคุยกันเพื่อจะนำเสนอ ขึ้นมาเข้าในข้อบัญญัติ แล้วก็เรื่อง การติดตั้งโคมไฟแสงสว่างเราก็กำลังดำเนินการ โดยตั้งโครงการขึ้นมาหลายๆเส้น และจะให้ครบทุกเส้นภายในต้นปีหน้า คือตำบลข้อบือ จะสว่างทั้งตำบล และปัญหาเรื่องน้ำท่วมจะหมดไป แล้วอีก สิ่งหนึ่ง ที่เราต้องมาช่วยกัน ดำเนินการคือปัญหาเรื่องน้ำเน่าเสีย ซึ่งตอนนี้ ในเรื่องนี้ได้เป็นปัญหาระดับประเทศ ซึ่งเป็นนโยบายหลักของท่านผู้ว่าจะต้อง มีการประสานงานกัน แต่ละหน่วยงาน ทุกๆหน่วยงานจะต้องช่วยกัน โดยเฉพาะในแต่ละพื้นที่ของท้องถิ่นฝากถึงประชาชนชาวตำบลข้อบือทุกท่าน มีปัญหา หรือ สิ่งรบกวนอันใดที่จะให้ทางเทศบาลลงไปดำเนินการแก้ไข ขอให้แจ้งมา
สนับสนุนโดย ดี ที เอ็ม Thailand รถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ชื่อนี้คุณมั่นใจ คอยรอนดี้ ร้านสะดวกซัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปูอลาสก้านำเข้า การันตีความสด ตีรถสวย รถมือสอง รับประกันไม่แท้ รับประกันซ่อมศูนย์ฟรี สองปี สองหมื่นโล My Home ศูนย์ฟื้นฟู ดูแลผู้สูงอายุ
สวัสดีครับวันนี้ผมสกลเดชนะครับ
ค่ะก็น้องจิ๊บนพเก้านะคะ วันนี้เราทั้งสองคนนะคะ ก็ได้อยู่ที่วัดบัวโรยนะคะ
ครับ
ตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ครับวัดนี้เป็นวัดที่ดีเด่นนะครับโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะกำลังพัฒนาวัดให้สวยงามนะครับ
ค่ะภายในวัดจะเป็นไปยังไงนะคะเดี๋ยวจิ๊บจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปชมภายในวัดนะคะ
ครับ
ภายในวัดนี้นะคะก็สะอาดร่มเย็นและสวยงามมากเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวให้ตามน้องจิ๊บกับผมก็ไปนะสกลเดชนะครับขอเชิญนะครับ
ไปเลยค่ะ
ขอเชิญนะครับ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพ พระครูประหลัดวิสุทธิ์นฤสโลซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบัวโรยอยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาให้สัมภาษณ์ ญาติโยม ด้วยการให้กำลังใจกับประชาชนทั้งหลายว่า ในยุคปัจจุบันนี้ ควรจะมีกำลังใจในการต่อสู้ ต่ออุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น จะเป็น อุปสรรคทางด้านเศรษฐกิจ อุปสรรคทางด้านสังคมในปัจจุบัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยญาติโยมทั้งหลายที่ไม่เข้าใจ ก็จะมีความทุกข์ ไปกับกระแสสังคมต่างๆแต่อาตมาอยากจะบอกว่านั้นคือ เป็นธรรมชาติของชีวิต ที่เป็นมนุษย์ จะต้องเจอสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา อยู่ต้องเจอความทุกข์ และความสุขคู่กันเสมอฉันใด แต่เมื่อเรามีธรรมะอยู่ในใจความทุกข์เหล่านั้นก็จะหายไป เพราะเนื่องจากว่า ความสุขจะเกิดขึ้นแต่เมื่อเรากำหนดให้ตัวเราสุขได้ โดยการควบคุม อายตนะอย่างเช่นตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ถ้าเราควบคุมตาในการดูแล้วพิจารณาแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ทุกข์ว่าทุกคนที่เกิดขึ้นก็เป็นอย่างนี้ เราไม่ได้เป็นเฉพาะเราเพราะมนุษย์ในโลกก็มีความรู้สึกอย่างเดียวกัน ไม่ได้เป็นเฉพาะเรา ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะจิตเราเรานั้นไปกำหนด ว่าไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งไม่ดีสิ่งนี้เป็นสิ่งดี สุดท้ายแล้วตัวเราก็ทุกข์เอง บางครั้งบางคราวเราก็ไปทุกข์เพราะเรื่องคนอื่น เราเมื่อได้เสพข่าวทางสื่อสารทางทีวีบ้างทางหนังสือพิมพ์บ้าง เราก็จะทุกข์ไปตามความรู้สึกเหล่านั้น เพราะว่าเห็นแล้วโอ้ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยอย่างนี้เลย จริงๆมันก็เป็นคันลองของกรรมของมนุษย์ที่เกิดขึ้น เมื่อเขาทำกรรมไม่ดีไว้สิ่งไม่ดีก็เกิดกับเขาอยากให้รู้ว่าการที่สุขทุกข์นั้นที่เรากำหนด ไม่มีใครกำหนดได้ เพราะนั้นถ้าบางทีญาติโยมมาที่นี่ในยุคโควิดอาตมาโชคดีนิดนึง โชคดีตรงที่โยมมันได้เข้ามาหาเยอะแล้วก็ได้ช่วยแก้ปัญหากับญาติโยมเหล่านั้นเยอะมาก เพราะคนก็มีความทุกข์ต่างกันเมื่อโยมมาวัดบัวโรยเรายินดีต้อนรับเพราะนั้นก็ขอเชิญชวนนะถ้าญาติโยมมีโอกาส แวะมาที่วัดบัวโรยแห่งนี้เพราะว่ามันก็ไม่อยู่ไกลจากกรุงเทพแต่อาจจะลึกไปหน่อยแต่ว่าความลึกนั้นไม่ได้หมายความว่าเรานั้นจะไม่มีศรัทธา เราประกอบด้วยศรัทธาถึงพร้อมได้ถึงลึกขนาดไหนศรัทธาก็มาถึงชั้นใด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยินดีต้อนรับทุกท่านนะสู่วัดบัวโรยเลยว่าเรามีโอกาสให้ธรรมะโยมมีทุกข์อะไรยินดี เรายินดีต้อนรับคนที่มีทุกข์ยากลำบาก ถ้าโยมมามากอาตมาถือว่าได้บุญมาก เมื่อโยมมีทุกข์มาหาอาตมามากอาตมาแก้ปัญหาได้มากอาตมาก็ได้กุศลมากเพราะนั้นคือหน้าที่ของเราคืออยู่อย่างนี้ที่เชิญชวนมาก็เพื่อจะได้ให้ช่วยเหลือโยมที่มีทุกข์ต่างๆในด้านต่างๆ ปัญหามันมีเอาไว้ให้แก้สำหรับผู้ที่รู้มันยากตรงที่ไม่รู้ญาติโยมทั้งหลายเขาไม่รู้จะทำอย่างไรชั้นชีวิตจะมีความสุขได้อย่างไรเพราะเขาไม่รู้เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสให้ธรรมะให้ความรู้เข้าไปก็ฝากเอาไว้สำหรับญาติโยมทั้งหลายด้วยนะ ว่าธรรมะนั้นมีค่ามากกว่าที่โยมคิด แล้วก็ช่วยเหลือโยมที่มีทุกข์ได้มากมายสุดท้ายนี้ขออ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์จงมาปกป้องญาติโยมทั้งหลายที่รับชมรับฟังในที่นี้ให้มีความสุขความเจริญตลอดทุกทิพาราตรีกาลเทอญ
สวัสดีค่ะ เอ อี ซี Timeline สัปดาห์นี้มีกิจกรรมอะไรดีๆ ไปชมกันค่ะ
การเลื่อนวิทยฐานะ การเลื่อนค่าตอบแทนการเลื่อนตำแหน่งของคุณครู ของเดิมประสบปัญหาเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไป ว่าทำให้ต้องทิ้งห้องเรียน ทิ้งสิทธิ์ของตนเอง เพื่อที่จะไปเขียนเอกสารทางวิชาการเพื่อขอเลื่อนตำแหน่ง กฎหมายฉบับนี้ได้เขียนแก้ปัญหาตรงนี้ชัดเจน
เพราะพรบฉบับนี้เป็นพรบที่ก้าวก้าวหน้า คณะกรรมการนโยบายแห่งชาตินั้นประธานเป็นนายกรัฐมนตรี กรรมการคณะกรรมการนโยบายแห่งชาตินั้นเป็นปลัดกระทรวงและมีผู้ร่วมมากมาย เพราะฉะนั้นจะต้องมีผู้มีทรงคุณวุฒิเป็นผู้มีความรู้มากมาย จึงมาช่วยกันสร้างสรรค์การศึกษาแห่งชาติ แล้วก็ขอบคุณกรรมาธิการทุกท่าน ขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่าน นะครับ เราเดินหน้าไปด้วยกันครับ เราสร้างสรรค์ประเทศไทยด้วยกัน เพื่อเด็กไทยเพื่อครูไทยครับ
ดร.ดนุช ตันเทิดทิศ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ลงพื้นที่เปิดโครงการส่งเสริมการตลาดเพื่อประชาสัมพันธ์และแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้า ยู ทู ทรี ฟอร์ บี ซี จี เป็นโครงการต่อเนื่องจากโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ เป็นมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ เป้าหมายพื้นที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า ตำบล ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราทำทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า ตำบล คือทุกตำบลในประเทศไทย ได้มีโอกาสใช้องค์ความรู้ ใช้ผลงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อของในแต่ละตำบล แล้วก็แน่นอนครับ ก็ต้องมีการจ้างงานเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ หกหมื่น ตำแหน่งเหมือนกัน ในการที่จะลงไป ช่วยเขาช่วยพี่น้องแต่ละตำบลให้รู้จักโซเชียลเน็ตเวิร์กให้รู้จักการขายของออนไลน์นะครับ ในการปรับปรุงพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เหล่านี้นะครับ นี่คือความเป็นไปเป็นมาและเป้าหมายของการทำโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลครับ
ช่วงไทม์ไลน์สี่เหล่าทัพ หน่วยทหารหลายพื้นที่ยังช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาว
หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก กองกำลังผาเมือง จัดกิจกรรม Army Delivery กองทัพบกช่วยเหลือประชาชน เดินเท้าเคาะประตูถึงบ้าน นำผ้าห่มกันหนาวมอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศหนาวเย็น เริ่มจากจุดแรก กองบังคับการควบคุมผาแดน นำไปมอบในพื้นที่บ้านแสนใจพัฒนา ตำบลแม่สลองใน อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย และจุดสอง กองบังคับการควบคุมผาทมิฬ นำไปมอบในพื้นที่บ้านสันยาว ตำบลห้วยไคร้ บ้านสันทรายใหม่ ตำบลแม่สาย บ้านทุ่งเกลี้ยง ตำบลศรีเมืองชุม อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย น้ำใจจากคนในเมืองสู่คนชายแดน พันเอกจักรพงษ์โพนาแค ผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่สอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ร่วมกับประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมทหารราบที่ สิบสาม พันเอกสุภัฒน์ชูตินันท์ รองผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่สอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและคณะ มอบผ้าห่มกันหนาว ชุดนักเรียน อุปกรณ์การกีฬา เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดน เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างทหารกับประชาชนในพื้นที่ชายแดน ทั้งนี้โรงเรียนบ้านกุดบุงวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดหนองคายเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนติดแนวชายแดน มีครูจำนวน ห้า คน มีนักเรียน ยี่สิบสี่ คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงชั้นป หก ปิดท้ายที่โครงการทหารพันดีค่ายวิภาวดีรังสิต สร้างแหล่งเรียนรู้ศึกษาต่อยอด การทำเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของรัชกาลที่ เก้า ให้กับกำลังพลหลังจบประจำการ สามารถยึดเป็นอาชีพเพื่อเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ในอนาคต และยังเป็นศูนย์เก็บเมล็ดพันธุ์พืชอยู่ในระยะทดลองห่วงที่ สาม มีเนื้อที่กว่า สามสิบเจ็ด ไร่ มีการจัดสรรพื้นที่ทำการเกษตรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ เพื่อส่งเข้าประกอบอาหารในโรงเลี้ยง ให้กับกำลังพลและทหารกองประจำการในแต่ละผลัด วันละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัม
มาอยู่โครงการทหารพันธุ์ดีก็อยากเรียนรู้การปลูกผัก การเพาะพันธุ์กบครับ หลังจากผมจบไปแล้ว ผมจะนำวิชาความรู้ไปใช้ที่บ้านครับ
พบกับ เอ อี ซี Timeline กิจกรรมดีๆที่ช่วยเหลือประชาชนได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงของเมืองไทยน่ารู้วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่จังหวัดอุทัยธานีมานำเสนอกันต่อค่ะและพร้อมด้วยกับข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจมาฝากกับคุณผู้ชมไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ จังหวัดอุทัยธานีเมืองเล็กๆที่สงบแต่มากด้วยเสน่ห์ของการท่องเที่ยวน่าทวินหามีผืนป่าอุดมสมบูรณ์ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ผู้ที่สนใจได้เข้าไปชื่นชมครั้งนี้เราจึงพาคุณผู้ชมมาที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้งโดยทางสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนืออุทัยธานีร่วมกับวิสาหกิจชุมชนเตรียมจัดโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศให้ล่องเรือชมสัตว์ทางน้ำชมศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าและเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติจัดอาหารพื้นบ้านพกพาง่ายสะดวกต่อการเดินทางมาให้ร่วมสัมผัสกันจริงๆมุ่งเน้นนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพเพื่อรับประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ควรค่าแก่ความทรงจำค่ะ
การท่องเที่ยวเราต้องเปลี่ยนแนวคิดให้เป็นการท่องเที่ยวในเชิงเพิ่มมูลค่า สมาคมและบริษัทได้ทำในเรื่องของ Little ห้วยขาแข้ง ก็คือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ให้ชุมชนมีส่วนร่วม ที่เขาเรียกว่า บี ซี จี คือท่องเที่ยวเพื่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ช่วยเหลือสังคมด้วย โดยเอาตัวแม่เหล็กก็คือสัตว์ป่าในห้วยขาแข้งนะครับ ให้คนได้ไปรู้ว่าสัตว์ป่ากับคนจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขยังไง โดยใช้ชุมชน วิสาหกิจชุมชนเป็นคนดำเนินการในเรื่องนี้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นเตรียมการแล้วก็พร้อมจะปฏิบัติการเร็วๆนี้ครับ
สำหรับกิจกรรมท่องเที่ยวในพื้นที่อุทัยธานีเตรียมรองรับไว้ตลอดทั้งปีโดยเฉพาะในวันธรรมดาที่น่าเที่ยวและเร็วๆนี้กับกิจกรรมพายซับในแม่น้ำสแกกรังค่ะ
จุดเด่นของอุทัยธานีก็คือเป็นเหนือสุดกลางสยามนะครับก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญมากมายททท.ตอนนี้จัดโปรทริปในฝันนะครับไหว้พระนะครับแล้วก็นั่งรถชมเมืองนะครับทานอาหารริมแม่น้ำนะครับโปรก็ถูกนะครับซึ่งเป็นโปรกระตุ้นวันธรรมดาให้เกิดการท่องเที่ยวในวันธรรมดานะครับก็เริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถือว่าถูกมากนะครับเดือนกุมภาพันธ์ททท.ก็จะจัดในกิจกรรมพายซับนะครับท่านที่สนใจเข้าไปเพจในของททท.ได้นะครับททท.อุทัยธานีนะครับท่านจะได้พบกับชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำสะแกกรังนะครับวิถีชาวแพพายไปก็จะเห็นบรรยากาศนะครับที่ไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับยังไงก็ขอเชิญชวนมาพายซับที่สะแกกรังนะครับ
บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนร่วมกับบริษัท Bangkok Metro Network จำกัดโดยการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยผนึกกำลังพันธมิตรด้านศิลปะชั้นนำดึงศิลปะสู่ใจกลางเมืองกรุงเปิดตัว Metro Art เนรมิตพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ตารางเมตรให้เป็น Art Space แห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพในสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินตั้งเป้าเป็น Art Destination ใหม่ของคนที่รักศิลปะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติรวมทั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและ Art Community ที่ช่วยเติมพลังด้วยงานศิลป์แก่ผู้ที่เดินทางพร้อมจัดกิจกรรมสนุกต่อเนื่องตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เชิญชวนผู้โดยสารและชุมชนโดยรอบมาร่วมกิจกรรมกับ Metro Art ได้ทุกวันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเพื่อมอบความสุขให้กับชุมชนและผู้โดยสารที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ตามคอนเซปต์ Happy Journey with บี อี เอ็ม สำนักงานประกันสังคมโดยนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมแถลงข่าวสรุปผลงานเด่นในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ที่ให้ความสำคัญกับการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมโดยสร้างหลักประกันทางสังคมที่ครอบคลุมและเหมาะสมกับคนทุกช่วงวัยทุกเพศและทุกกลุ่มพร้อมกันนี้ได้เตรียมของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เร่งขับเคลื่อนนโยบายพัฒนางานประกันสังคมเพื่อให้ผู้ประกันตนได้รับประโยชน์สูงสุดโดยจะเร่งสร้างการรับรู้การเพิ่มประสิทธิภาพองค์กรให้ทันสมัยคล่องตัวโปร่งใสพัฒนาด้านเทคโนโลยีให้เข้าถึงการบริการได้สะดวกรวดเร็วทั้งนี้เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์เป็นองค์กรแห่งความเชื่อมั่นด้านการให้บริการประกันสังคมที่ทันสมัยให้กำลังใจพี่น้องผู้ประกันตนลูกจ้างนายจ้างเพื่อมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นบริษัทฟุกรูบริแคนส์ประเทศไทยจำกัดบริษัทในเครือฟุกกรุ๊ปจากประเทศเยอรมนีผู้นำอันดับหนึ่งของกลุ่มผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นและสารหล่อลื่นอิสระรายใหญ่ที่สุดในโลกเปิดตัวผลิตภัณฑ์ฟุกสไตตัน จี ที วัน Flex ซี ยี่สิบสาม หล่อลื่นเครื่องยนต์ได้ดีเยี่ยมมาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสูงลิขสิทธิ์เฉพาะของฟุกพร้อมจัดพิธีบันทึกลงนามความร่วมมือกับบริษัทบอร์เนียวเทคนิคอลประเทศไทยจำกัดผนึกกำลังทางธุรกิจเพื่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายที่แข็งแกร่งรองรับการเติบโตทางธุรกิจอย่างมั่นคง
ไททัน จี ที วัน Flex ซี ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นน้ำมันเครื่องของฟุกรุ่นใหม่ที่ออกสู่ตลาดนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องที่มาตรฐาน เอ พี ไอ เอส พี ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดในประเทศไทยขณะนี้นะครับ ใช้ได้ทั้งเครื่องเบนซินดีเซล แล้วก็เครื่อง แอล พี จี เอ็น จี วี ใช่ฮะ แล้วก็มีช่วยในการปกป้องเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดี แล้วก็ช่วยในการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยครับ เรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วนะครับ เราให้ทาง Borneo Technical ประเทศไทยเป็นผู้จัดจำหน่ายสู่ตลาดเมืองไทยทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผ่านร้านค้าผ่านอู่อิสระนะครับ แล้วก็ผ่านร้านจำหน่ายน้ำมันเครื่องทั่วประเทศครับ
บริษัท InnoSpace ประเทศไทยจำกัดจัดงานสัมมนาแรกของปี InnoSpace Summit สองพันยี่สิบสาม ภายใต้แนวคิด Accelerate Early Stage Ecosystem เดินหน้าหนุนสตาร์ทอัพเปิดแผนการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมผนึกกำลังร่วมกับหน่วยงานพันธมิตร ลงนามความร่วมมือกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยในโครงการ Innovation One สนับสนุนโปรแกรมการพัฒนาและการลงทุนในสตาร์ทอัพควบคู่กับการสนับสนุนสตาร์ทอัพ Ecosystem ของประเทศให้เติบโตในตลาดโลกและเป็นฟันเฟืองหลักที่จะช่วยผลักดันเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน
สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็คือการสร้างความเข้มแข็ง โดยเฉพาะเรื่องของ innovation ซึ่งเรื่องนี้เราให้ความสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีสตาร์ทอัพใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเสริมเพื่อต่อยอดให้กับอุตสาหกรรมดั้งเดิมของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นครับ
ปัจจัยสำคัญที่จะช่วยทำให้สตาร์ทอัพเนี่ยประสบความสำเร็จก็คือสิ่งที่เขาคิดค้นขึ้นมา แล้วก็จะต้องตอบโจทย์ความต้องการของภาคผู้บริโภค ซึ่งภาคอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในด้านการผลิตหรือการตลาดนะครับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆสามารถจะมาช่วยตอบโจทย์ได้อย่างไร
เอเปกซ์เปิดศักราชใหม่ต้อนรับปีกระต่ายทอง รุกนวัตกรรมเพื่อคนรักสุขภาพ เปิดตัว Wellness and Slim Center กลางใจเมือง ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมความงามอันดับหนึ่งครบวงจร เอเปกซ์นำเสนอโปรแกรมดูแลสุขภาพและรูปร่างแบบพรีเมียม ที่จะดูแลผู้รักสุขภาพ โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ คว้ารางวัลมาแล้วทั้งในประเทศและระดับภูมิภาคเอเชีย พร้อมเทคโนโลยีการตรวจวินิจฉัยดูแลสุขภาพและรูปร่างที่ทันสมัย ผ่านการรับรองมาตรฐานระดับโลกที่ชั้น บี หนึ่ง ศูนย์การค้า ดิ เอ็ Emporium คนรักสุขภาพไม่ควรพลาด
ที่สาขา Emporium นี้นะคะ เราก็จะมีโปรแกรมที่พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ ก็ชื่อว่า Healthy Booster Program ค่ะ มุ่งเน้นการดูแล anti aging อย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็รับรองได้ว่าไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมอะไรก็ตามนะคะ หรือว่าการดูแลอย่างใส่ใจที่นี่เราจะทำเต็มที่ที่สุดค่ะ ส่วนตัวหมอคิดว่าการดูแลที่สำคัญจริง ๆ เราไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องดูดีเพียงแต่ภายนอกแต่สิ่งสำคัญมันก็ต้องมาจากภายในค่ะ
คุณผู้ชมคะ ในเมื่อประเทศไทยของเราเนี่ยเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้ว ก็อย่าลืมนะคะที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีกันด้วย วันนี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว แล้วติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกเช้าวันเสาร์สวัสดีค่ะ